สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับ skin ใหม่อาต้านะคะ เป็น skin ที่ชื่อว่าซูชินะคะ เป็น skin ระดับ limited เขียวนะคะ ซึ่ง skin นี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะคะทุกคน คือเราจะบอกว่าอาต้านี่คือเขาเป็นเจ้าพ่อ skin limited เขียวหรือเปล่า มีแต่ skin ที่แบบไม่มีเอฟเฟกต์นะคะ คืออยากเห็นอาต้ามี skin เอฟเฟกต์สวยๆบ้างนะ ก็สำหรับ skin ata วันนี้นะคะ ก็แจกฟรียกเซิร์ฟเดี๋ยววันนี้เรามารับพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ ทุกคนก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ทุกคนกดกลับออกมานะคะ กดมาตรงหน้าร่วมกิจกรรมนะคะ ก็จะเจอกับกิจกรรม skin ฟรี sushi ata นะคะ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 23 นะคะ จนถึงวันที่ 7 นะคะ เดือนกันยานะคะ ก็ค่อนข้างที่จะนานกิจกรรมประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ วิธีเล่นคือง่ายมากนะทุกคนก็เข้ามา
เติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
login เล่น 55 จัดอันดับเล่นกับเพื่อนนะคะ เล่นฮีโร่ที่มีโหมดจับคู่อัตตาเนี่ย เราก็จะได้เป็นจิ๊กซอว์ปลาหมึกนะคะ ซึ่งจิ๊กซอว์นี้นะคะถ้าเราสะสมครบ 30 จิ๊กซอว์นะคะ ทุกคนเราก็จะสามารถเปิดได้เป็น skin ata ถาวรเลยนะคะ ทุกคนแต่ถ้าใครที่ไม่อยากได้ skin ata นะคะ ก็จะมี skin ตัวอื่นให้เลือกนะ จะมีอิกกี้นะคะ จะมีเซฟิตมีเซฟิตด้วยแล้วก็จะมีร็อกซี่มีแกล็กนะคะ ก็ 5 skin กันเลยทีเดียวนะคะ คลิปนี้ก็คือแบบแจกคุ้มๆเลยกดรับไปเลยนะคะยินดีด้วย แต่มันสามารถเลือกรับได้1ตัวนะคะ อันนี้ก็ได้รับป้ายมาแล้ว มันก็จะเปิดให้เราแบบสุ่มแบบนี้นะคะทุกคนนี่แล้วมันก็จะมีตรงนี้ด้วยภารกิจพิเศษนะคะ ก็จะมีเข้ามา login วันที่ 28 เนาะเล่นโหมด55จัดอันดับ แล้วก็ส่ง item ความสัมพันธ์นะ เดี๋ยวมาลองส่ง item ความสัมพันธ์กันนะคะนี่เดี๋ยวเราขอหาดอกกุหลาบก่อนนะ สมมติว่าเราจะส่งให้เพื่อนคนนี้ละกันนะคะทุกคนแล้วก็ ส่งไปแบบนี้เลยนะคะ1ชิ้นแล้วก็ กดกลับออกมานะคะ ก็จะได้ตรงนี้นะคะจิ๊กซอว์ปลาหมึกก็ได้มาอีก1ชิ้นนะคะ ทุกคนกิจกรรมคือง่ายมากๆนะคะ รับรองว่าได้ทุกคนแน่นอน 100% นะคะ ก็อย่าลืมมาเข้า RoV แล้วก็มารับ skin ฟรีทำกิจกรรมเล่น RoV กันเยอะๆนะคะคลิปนี้ก็จะมี ประมาณนี้นะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ